อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ทำทำไม acting เขาน่ะ สามเต็มห้า ฮสวัสดีครับนี่คืออย่าส่งคลิปนี้ให้กับ Artist ดู อี พี ที่สองนะฮะเรามาดูคลิป TikTok ที่คนแท็กมาคนส่งลิงก์มาให้ แล้วมาวัดไปพร้อมกันว่าเราจะทนดูได้นานแค่ไหน เลอะเทอะแล้วเลอะเทอะแล้ว อืม อ่า โอ้ยเลอะเทอะแล้วเลอะเทอะแล้วความหยุ่ยคือสามเต็มห้าอันนี้ออกไปทางเลอะเทอะ โอ้ยโอ้ย เออมันพอดีมากความพอดีในการลงสีเมื่อกี้ก็คือมันมีความแบบความสุขทางใจเหมือนได้เติมเต็มจิตใจแต่ยังไปได้อีกสามเต็มห้า อืม อืม แดกแดกแดก Thank you ขอบคุณนะมึงความสุขทางใจที่หามาให้คอยได้ในสมัยนี้สำหรับ artist ที่เป็น โอ ซี ดี แล้วก็ perfectionist อย่างเราขอบคุณที่แท็กคลิปนี้มา โอ้ย โอ้ย มุกเริ่มซ้ำแล้วนะ Get creative guys สองเต็มห้า ไอ้ไอ้ก็มันไม่ใช่แล้วอะคริลิก โอ้ยอะไร โอ้ยทำไรหลอกตลอดฉันเหรอ จะหลอกกันทำไม คนเราสมัยนี้มันก็ไว้ใจไม่ได้นะฮะหนึ่งเต็มห้า โอเคสีฟ้าสีฟ้าโอ้ยโอ้ยเงี้ยวอ่ะโอ้ย โอ้ย
ทำทำไมก่อน
อันตรงระบายสีออกนอกกรอบเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่รูปที่เป็นวาดขนตานั้นคือฉันรู้เลยว่าเธอตั้งใจระบายสีนะเธอตั้งใจทำลายงานตัวเองเพื่อทรมานคนอื่นนี่คือ artist สามเต็มห้า ใส่หมวกคลุมหัวเสริมสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง โอเคอะไรอะอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยหัวใจเต็มไปหมดเลย โอ๊ยโอ๊ย ตัวเองทำไมทำอย่างนี้อ่ะตัวตัวอย่างนี้มาล่าเนาะมันเหลือแค่ช่องเดียวว่ะมันเหลือแค่ช่องเดียวจริงๆอ่ะอ่ะมาทรงนี้อีกแล้วมาทรงระบายสีอีกแล้ว มาทรงระบายสีอีกแล้ว อ๋อฟังเสียงเขาสิ คือโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก เธอหลอกให้เรารู้สึกดีกับเธอ อะไรแมวเธอหลอกให้เรารู้สึกดีกับเธอ แล้วเธอก็ฉีกหัวใจฉันเป็นชิ้นๆ โอเค send this to an artist to make them happy อันดีๆอันดีๆล้างตาหน่อย Oh my god Oh my god เนียนกริบ โอ้ ก็ไม่นึกมาก่อนว่าการที่เราดินสอแหลมแล้วมันจะทำให้ฉันมีความสุข มึงมึงกูรู้สึกเศร้าว่ะเขาเทกูไปแล้วว่ะ เฮ้ยดินสอแหลมแล้ว โอเค วันนี้มาสั้นๆ แค่นี้นะฮะ มีคลิปไหนแท็กเรามาได้ใน TikTok Atompakon นะครับ อยากรู้กว่านี้ อี พี ก่อนคลิกที่ด้านข้างได้เลย ไปแล้วเราเจอกันใหม่ see you กันแล้วเด้อบ๊ายบาย